สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะฮะอาจมีรถขุดขนาด สิบสอง ตันนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดของยี่ห้อ KOBELCO เองนะครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะฮะเป็น KOBELCO รุ่น SK หนึ่งสามห้า SR สาม YY ศูนย์ เจ็ด นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่เรียกได้ว่าเป็นตัวใหม่นะฮะตัวนี้นะฮะถ้าเกิดจะให้เทียบกับรถที่ขายที่ศูนย์อารยะบ้านเราเนี่ยเขาจะเทียบเท่ากับตัว SK หนึ่งสี่ศูนย์ สิบ เลยนะครับอ่าขีดสิบหรือว่า Super X Super M บ้านเรานั่นเองนะฮะเทียบเท่าตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ดูความที่เป็นตัวใหม่ปีใหม่ขึ้นมานะฮะลูกค้าครับแน่นอนรูปทรงบอดง body ของเขาเนี่ยก็จะเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนี่นะฮะตระกูล เอส อาร์ นะซึ่งเจ้าพวกรหัส เอส อาร์ ทั้งหลายเนี่ยจะเป็นรถที่เป็นตัวที่ผลิตที่ญี่ปุ่น แล้วก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ original ทั้งคันเลยนะครับนี่นะฮะอ่าหนึ่งสามห้า เอส อาร์ นะครับด้านหลังสวยนะฮะรุ่นใหม่กล้องหลังครบ safety จัดเต็มนะฮะตัวนี้นะครับนี่หล่อๆสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเปิดแผงหม้อน้ำดูกันนิดหนึ่งนะฮะนี่นะฮะแผงหม้อน้ำก็ตามไซโกเบนะเขาจะมีตะแกรงดักฝุ่นติดมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะตัวนี้นะครับโกเบมีทุกคันนะตัวนี้นะครับนี่ช่วงลงช่วงล่างสวยมากนะครับบอกเลยนะฮะอ่าด้านหลังสวยนะครับตัวนี้นะฮะช่วงล่างนี่เนียบเลยนะครับกิบๆเลยนะฮะอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นสเปคที่เออเป็นตัวแท็กเหล็กหุ้มเกียร์ยางนะฮะก็บอกได้เลยว่าถ้าเกิดท่านไหนที่เอาไปใช้ในไซต์งานก่อสร้างต้องมีเดินบนพื้นปูนพื้นถนนนะฮะบอกได้เลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะเพราะว่าด้วยความที่เขามีเกียร์ยางนะฮะเวลาเดินบนหน้างานที่เป็นพื้นปูนเนี่ยเขาจะไม่สร้างความเสียหายให้กับหน้างานนั่นเองนะครับนี่ไม่โดนลูกค้าต่อว่าแน่นอนนะตัวนี้นะครับอ่ะเปิดดูปั๊มกันหน่อยนะครับนี่ปั๊มก็แน่นอนตามสายรุ่นใหม่นะแห้งสวยทุกจุดนะฮะจุดรั่วซึมนี้ไม่ต้องหานะฮะไม่มีเลยแห้งกริบนะฮะอ่าปั๊มสวยหล่อมากนะครับตัวนี้นะฮะนี่ SK หนึ่งสามห้า SR นะครับเปิดดูแพร control กันบ้างนะครับนี่นะฮะโอ้โห แห้งทั้งคันไม่ต้องดูอะไรเยอะนะฮะ remark เดิมๆอยู่ครบนะฮะ O-ring นะฮะแต่ละจุดนะฮะมาครบหมดนะฮะสวยๆนะฮะนี่ตัวสลับ control มีติดมาให้เรียบร้อยตามสไตล์รุ่นใหม่นะครับอ่าแห้งสวยทั้งคันนะครับหล่อๆเลยนะฮะนี่ boom arm รอยร้าวรอยดามเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีนะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันในส่วนของหัวเก๋งของเขากันต่อนะครับนี่นะฮะสภาพด้านบนสวยนะฮะหลังคาไม่ผุฝาหลังไม่ผุนะฮะแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับนี่เครื่องสี่สูบเทอร์โบนะฮะรหัสของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องของ Mitsubishi รหัส ดี ศูนย์ สี่ อี จี นะครับตัวนี้นะครับนี่เครื่อง Mitsu นะฮะเดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ นะครับแห้งสวยทุกจุดนะประเก็นนะฮะโอลิงต่างๆนะของตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวดูบุ้งกีกันหน่อยนะครับอ่าบุ้งกีนี่สวยมากนะฮะเป็นบุ้งกีใหม่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับตัวนี้นะครับสวยมากนะฮะบอกเลยแล้วก็ตะขอยกน้ำหนักนะฮะก็มีติดมาให้เรียบร้อยตามสไตล์รถขุดของญี่ปุ่นนะครับนี่ช่วงตรงช่วงล่างกิ๊บๆนะฮะอ่ะเข้าไปภายในกันต่อนะครับ นี่นะฮะสภาพหน้าตาภายในนะครับรอนะฮะคันนี้นะครับ อ่าเข้าไปนั่งให้ดูนะครับ นะฮะหน้าจอตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอสีนะครับลูกค้าครับแบบใหม่หมดแล้วสวยงามดูง่ายกล้องหลังชัดแจ๋วนะครับตัวนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาลองขับ test ระบบของเขากันนะฮะเดี๋ยวผมลองแบบรอบต่ำสุดให้ดูไปเลยนะครับนี่ นะฮะให้รู้กันไปเลยว่าปั๊มเปิมเขาเป็นยังไงนะครับอ่ะกดตัวนะครับรอบเบานะครับลอยได้นิ่มๆสบายๆนะครับนี่รอบต่ำสุดนะครับ อ่าปั๊มนี้เรียกได้ว่าแรงดีพร้อมลุยนะครับ นี่นะฮะนิ่มนะครับ control นะครับใช้งานได้ปกติเลยนะจ๊ะ นี่สวิงขวาซ้ายปกตินะฮะกวักบูมเข้าออกได้ปกติหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองตัวเดินกันบ้างนะครับเดินหน้า ถอยหลังนะครับบิดซ้ายนะฮะบิดตัวทีละฝั่งนะครับก็ไปได้นิ่มๆสบายๆเลยนะฮะตัวเดินก็เรียกได้ว่าพร้อมแรงนะฮะไม่ใช่พร้อมแรงขออภัยนะฮะตัวเดินแรงนะฮะพร้อมลุยเลยนะฮะขออภัยนะฮะลิ้นพันนิดนึงนะฮะนี่นะฮะตัวเดินแรงพร้อมลุยนะฮะในส่วนของปั๊มตัวเดินไม่มีปัญหาเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในและก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว KOBELCO เอส เค หนึ่งสาม ห้า เอส อาร์ สาม วาย วาย ศูนย์ เจ็ด คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัว KOBELCO SK หนึ่งสามห้า SR สาม คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรขึ้นตรงนี้หน้าบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะสภาพเนี่ยโหกิ๊บกิ๊บตัวเดินตัวเดินช่วงลงช่วงล่างเนี่ยสวยมากนะฮะตามสไตล์รถปีใหม่รุ่นใหม่ของเขาเลยแล้วก็พวกแรงปั๊มเอ่ยตัวเดินเอ่ยเครื่องยนต์ของเขาเอ่ยเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยนะครับไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าผิดปกติออกมาจากตัวรถของเขาเลยนะครับเรียกได้ว่าเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะคันนี้นะครับค่าตัวก็ไม่แพงไม่แรงด้วยนะอยู่แค่ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ที่นี้กับตัว KOBELCO SK หนึ่งสามห้า SR สาม วาย วาย ศูนย์ เจ็ด คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ